สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านตังมานะ ก็วันนี้ มองดูนี่คือต้นมันนะครับ แต่จริงๆ แล้วเราปลูกน้อยหน่านะครับ นี่ครับ น้อยหน่าอยู่ในร่องมันนะครับ สังเกตดูว่าเราจะแถวที่น้อยหน่าปลูกเนี่ย เราจะเป็นแถวมันด้วยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้คลุมไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาปุ๊บก็จะมาเจอน้อยหน่า นี่ครับ นี่น้อยหน่า นี่เห็นไหมนะครับ โดยที่เราจะปลูกน้อยหน่าคู่กับร่องมันนะครับ แล้วก็เป็นร่องมัน ร่องมัน แล้วก็เป็นร่องน้อยหน่าคู่กับร่องมันนะครับ เวลานั่นเราก็จะใช้รถขุดแค่สองร่อง แล้วก็ร่องนี้ใช้แมคโครมือคนขุดนะครับ น้อยหน่าไม่ตายนะครับ นี่ อันนี้คือร่องน้อยหน่านะครับ แต่ว่าอยู่ในดงมันแล้วอาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับ ไม่ตายนะครับ อยู่ในนี้อยู่ได้นะครับ อยู่ใต้ต้นมันก็อยู่ได้นะครับ แต่ไม่โตนะครับ <laughs> นะ ก็ช่วงน้อยหน่าเล็กๆ นะครับ เราก็ควรจะปลูกอย่างอื่นแซมไปด้วยนะครับ เพราะว่าน้อยหน่าเราก็ 3 ปีนะครับ กว่าจะได้เก็บผลผลิต เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปลูกอย่างอื่นไปด้วยนะครับ ถ้ารอ 3 ปีเราก็อดตายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำอย่างอื่นควบคู่ไปนะครับ นี่ครับ นี่ก็ต้นสูงลิบนะครับ เพราะว่าที่ต้นสูงเพราะว่าต้องแข่งกับมันนะครับ พอมันโตไวมากปุ๊บ น้อยหน่าเราก็ใบเขียวหยุดโตนะครับ เดี๋ยวพอเราขุดมันปุ๊บ น้อยหน่าก็โตต่อนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือ 3 ปีได้เก็บอยู่แล้วนะครับ น้อยหน่าไม่ต้องรีบนะครับ ปลูกได้ ปลูกในร่องมันก็ปลูกได้นะครับ ปลูกง่ายๆ ได้ทั้งน้อยหน่าได้ทั้งมันนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นพืชผสมผสานนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ